สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้กันนะครับ ของฝ่ายจัดซื้อนะครับ ในการทำระบบ ISO ไม่ว่าจะเป็น ISO 9001 หรือว่า ISO 17025 นะครับ เรามาเรียนรู้กันนะครับว่า ฝ่ายจัดซื้อต้องทำอะไรบ้างนะครับ บางบริษัททำระบบคุณภาพนะครับ แล้วอยากรู้ว่าฝ่ายจัดซื้อต้องทำอะไรบ้างนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้กันนะครับว่า 5 สิ่งที่ต้องมีของฝ่ายจัดซื้อนะครับ นั่นก็คือสิ่งแรกก็คือต้องมี Procedure นะครับ Procedure คืออะไรกันก็คือขั้นตอนของเอกสารต่างๆนะครับ ว่าคุณมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง เวลาเราจะขอซื้อขอสอบเทียบขอโน่นขอนี่ ขอใช้บริการต่างๆ คุณต้องมี Procedure ให้ชัดเจนนะครับว่าต้องทำอย่างไรครับ ต่อไปสิ่งที่สองก็คือ Approve Vendor List นะครับ คุณต้องมีรายชื่อซัพพลายเออร์ของคุณนั่นแหละ คุณต้องมีซัพพลายเออร์ที่ขึ้นทะเบียน Vendor List แล้วการขึ้นทะเบียนคุณต้องมีการพิจารณาก่อนนะครับว่าซัพพลายเออร์เจ้านี้ควรจะอยู่ใน Vendor List หรือไม่นะครับ ต้องมีการพิจารณาเลือกก่อนนะครับ ต่อไปสิ่งที่ 3 ก็คือเอกสารทั่วๆไปนะครับ ของฝ่ายจัดซื้อนะครับ คุณต้องมี PR PO และสิ่งอื่นๆนะครับ คุณต้องมีให้พร้อม เอกสารของ PR เอกสารของ PO เพื่อจะเปิดให้ซัพพลายเออร์นะครับ และต่อมาสิ่งที่ 4 ก็คือการติดตามซัพพลายเออร์นั้นก็คือคุณต้องมีการประเมินซัพพลายเออร์นะครับ คุณต้องมีเกณฑ์ในการประเมินซัพพลายเออร์ว่าคะแนนหรือว่าเกณฑ์แบบไหนถึงจะตัดออกจาก Vendor List เกณฑ์แบบไหนถึงจะใช้บริการต่อไปในรอบต่อไปนะครับ และสุดท้ายท้ายสุดนะครับก็คือ นั่นก็คือการ Audit Supplier นะครับ คุณต้องมีการตรวจประเมินซัพพลายเออร์อย่างไร คุณต้องมีแผนในการตรวจอย่างไร บางท่านบางบริษัทอาจจะใช้วิธีการเข้าไป Audit Supplier หรือบางท่านบางบริษัทอาจจะใช้วิธีการส่งแบบสอบถาม หรือที่บางท่านเรียกว่า Questionnaire นะครับ ให้ซัพพลายเออร์ของเรามีการกรอกแบบสอบถาม และส่งกลับมาให้เรานะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้สนใจนะครับ